เดือนนี้หล่อๆ สวยๆ ทุกๆท่านเลยนะคะ <laughs> ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ขอเชิญท่านปิยะด้วยนะคะ ท่านปิยะ
เชิญขึ้นมาเป็นเกียรติเลยนะคะท่าน เอาเลยค่ะ
ให้โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีราศี ทำสิ่งใดจงรุ่งร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาคือ ทำสิ่งใดจงรุ่งโรจน์ราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ครับขอกราบเรียน ท่านพลตำรวจเอกบุญชัยชื่นสุชนนะครับซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเราที่พวกเราเคารพนับถือ กรุณากล่าวอวยพรให้กับผู้ที่เกิดในเดือนนี้ของสมาชิกชมรมเทียนชัยพัฒนาครับขอกราบเรียนเชิญครับ
โอ้ รู้สึกว่า คนที่เกิดในเดือนตุลานี่ เก้าหรือสิบ เก้าใช่ไหม รู้สึกว่าคนเกิดเดือนตุลานี่ เยอะเหลือเกินนะฮะแสดงว่าคนมีบุญจะต้องเกิดเดือนตุลา <laughs> ก็ ในนามท่านประธานชมรมเหมือนกันนะฮะเพราะว่าประธานที่ใหญ่ที่สุดนะครับพวกเราเป็นสมาชิกก็ ถือว่าเป็นลูกน้องของท่านประธานนะครับก็ขอรวมจิตรวมใจกับหมู่สมาชิกทุกท่านทุกคนนะ ด้วยอ้างอิง พระสถานคุณพระรัตนตรัยได้ดลประทานพรให้คนที่เกิดในเดือนตุลาทุกคนทุกท่านสุขภาพจิตสุขภาพกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับปราศจากโรคาพยาธิและอุบัติภัยทั้งปวง จะเดินทางไปไหนให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกทางทุกกาลเวลานะครับจะประกอบกิจการใดทุกธุรกิจใดให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกอย่างและขอให้ ลูกหลานนะครับเป็นอภิชาติบุตรอภิชาติเหลนหลานเหลนตลอดไปและก็ร่ำรวยกันทั่วลูกทั่วหลานไม่มีที่สุดครับ Happy birthday to you.
ขอให้รวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านนะคะ ให้ สุขกันเถอะเราค่ะ สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดทำใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวโศกเศร้า ตกคืนละอ อย่าเอาอะไร สู้สู้กันไปรักกันเช่นกัน ตั้งใจทำบุญ แบ่งปันปัญญา อย่ามัวโศกันคิดทุกมันเป็นไร เอ้า อย่ามัวรีรอ อย่าทำละครยิ้มยิ้มพอใจชื่น กิจการดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มยิ้มเดียวให้ชื่นใจ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดทำใจไปเปล่า เกิดมาเป็นค อดทนเถอะเรา อย่ามัวโศกเศร้า คนเราคนมัน โลกคือละครอย่าอาวรณ์เลย ทุกสุขอย่างเคยแล้วจะเป็นเช่นนั้น ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันคิดดูว่าจะเป็นไร สำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เบิกเลย อย่ามัวรีรอ อย่าทำทางอยิ้มให้พอใจชื่นที่จะดำรง อยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนชีวิตนี้เลยชื่นใจ โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกคนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย
อีกสักเพลงนะคะ
ใครมีความสุขสะสม
ปล่อยอารมณ์
แล้วฟังเพลงสิครับ พาเฮฮาชักชักชัก เป็นโอปาติเบิกบาน มาบันเทิงเติมสำราญ
สนุกสนาน
สุดท้ายใจชื่นช่ำ อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงกัน บอกจะฟังสักคำว่าฉันจะทำทันใด จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ ที่จะพาอารมณ์ไป สุขใจในแม่โมชักชักชัก ลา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  ลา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 
ท่านเต้นหน่อยสิคะ ค่ะใครจะลุกขึ้นมาเต้นได้นะคะ
ฟังแมงโบชาชาชา เพลงเปิดมาลาเลยลม ใครมีความทุกข์ระทม ปล่อยอารมณ์แล้วฟังเพลงสิครับ ฮาเฮฮาชาชาชา แมงโบพาจิตเบิกบาน มาบันเทิงเริงสำราญสนุกสนานทุกกายใจชื่นช่ำ อยากจะฟังเสียงเพลงให้ใจครื้นเครงเพลงนำบอกให้ฟังสักคำว่าฉันจะทำฉันใด จงลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาลงไป สู่สุขใจในเพลงโบชาชาชา ลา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  ลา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 
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ขึ้นมาให้มาเป็นเกียรติ
ค่ะขอให้ท่านที่เกิดในเดือนนี้นะคะ
เดี๋ยว
มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
กินอะไรดีเนาะกินอะไรดี